วันนี้เรามาเล่น Squid Game เกมกระจกกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะดูเวลาลุยกันแล้วมาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเตรียมตัวกันกระโดดทางนี้ครับผม เฮ้ยโอ้โหล่วงเลยถ้าเด็กน้อยมันยากแบบนี้แหละตามฉันมาสิได้เลยครับเพื่อนกระโดดทางนี้ครับแล้วก็กระโดดเข้าซ้ายทางนี้เพื่อนไปก่อนเลยได้เลยเด็กน้อยเฮ้ยทางนี้ต่อไปเป็นทางไหนอะ เดี๋ยวฉันจะนำเองแกเองนะกระจอกได้เลยครับนำไปเลยเพื่อน จะรอนะครับเฮ้ยไปขวา แล้วก็ไปขวาแล้วก็ไปซ้ายโอเค ฟึบ นี่มีคนเสี่ยงชีวิตเพื่อนเราด้วยอย่างโหดเลยอะสตีฟใช่เด็กน้อยฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกฉันน่าสนุกไปด้วยเลยล่ะใช่ละครับไปกันเลยดีกว่านะครับกระโดดทางนี้ครับผมเฮ้ยเอาเรื่องทางซ้ายทางซ้ายยาวๆแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาอีกทีนึงแล้วก็ขวาเฮ้ยเพื่อนคนนี้จำเก่งอะใช่เด็กน้อยฉันเก่งสุดยอดไปเลยล่ะใกล้จะถึงจุดหมายแล้วล่ะอึดใจเดียวเองได้เลยครับทางไหนต่อเพื่อนนำไปเลยครับแกก็นำไปบ้างสิไอ้กระจอกไม่ได้หรอกผมจำทางที่ผ่านมาไม่ได้เลยอะดิ มันก็ไปทางซ้ายไอ้ง้อเฮ้ยโอ้โหโดนเบียดล่วงจนได้โอ้โหยากจริงเอาใหม่นะไปกันเลย let's go วู้ฮู้ ฟืบมาครับกระโดดเข้าทางซ้ายทางนี้ทางซ้ายแล้วก็ไปขวาทางนี้เราต้องอย่าไปอยู่ใกล้ใครไม่งั้นโดนผลักกระเด็นแน่นอนใช่เด็กน้อยมันผลักกันได้ด้วยนะเกมนี้นะใช่ละครับเฮ้ยซ้ายอีกแล้วเหรอทำไมซ้ายเยอะจังอะต่อไปเป็นขวาเหรอได้เลยขวาก็ได้ ขวาแล้วก็ขวาอีกหนึ่งทีแล้วก็ขวาอีกหนึ่งทีแบบนี้แล้วก็ซ้ายใช่ไหมใช่ไหมเด็กน้อยตามฉันมาสิได้เลยครับต่อไปทางไหนแล้วเพื่อนนำไปเลยครับ รอฉันคิดก่อนแป๊บนึงนะฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกและฉันล่วงแล้วล่ะเฮ้ยไม่มีใครตามหลังเรามาเลยอีกเยอะเลยนะเนี่ยกว่าจะถึงเราใช่ไหมเด็กน้อยเรารอดีกว่าได้เลยครับเราจะไม่เสี่ยงชีวิตทางใดๆทั้งสิ้นไงใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องไปถึงจุดหมายให้ได้นะได้เลยครับเต็มตัวเลยชึบทางนี้ไปทางไหนอะ เฮ้ย มีการล็อกขอบแบบนั้นได้ด้วย เอาเลี้ยงเอาบ้างขอเอาบ้างครับ ขอเอาบ้างจังหวะนี้ แล้วก็ขวาเหรอโอเคเพื่อนกระโดดไปดิ กระโดดไปดิเอออย่างนั้นแหละสวยงามมากขอบใจเด็กน้อยตามฉันมาสิได้เลยครับนำหน้าไปก่อนนะวู้ฮู้ นี่เลยทางนี้แล้วก็ทางไหนทางซ้ายเหรออุ้ยเราจะกระโดดไปทางซ้ายพอดีเลยไม่งั้นล่วงเหมือนเพื่อนแน่นอน รอคนหลังมาครับเขาใกล้มาถึงเราแล้วตอนนี้ ตัวนะครับเราใกล้ถึงจุดหมายแล้วอึดใจเดียว ชาวเด็กน้อยลีกันเลยจัดไปครับกระโดดทางซ้ายทางขวาเดียสตีฟ ฉันคิดว่าจะเป็นทางขวานะเด็กน้อยทางขวาเหรอได้เลยจัดไปชึบ โอ้โหสตีฟแม่งผ่ามั่วว่ะใช่ไหมเด็กน้อยลีกันเลยจัดไปครับอู้กระโดดทางนี้เข้าซ้ายแล้วก็ทางตรงแล้วก็ทางตรงแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายตรงนี้แล้วก็ซ้ายต่อเหรอโอเคสวยงามมาก ฟึบนี่โอเคแล้วไปขวาใช่ไหม ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาอีกหนึ่งทีโอเคแล้วก็ไปซ้ายนี่แล้วตรงนี้ก็แอบ แอบมาทางนี้ครับจังหวะนี้แบบนี้แล้วก็เข้าขวาเมื่อกี้เราถึงตรงนี้ แล้วก็ไปทางขวาเพื่อนขึ้นไปเลยครับ จะดีเหรอเด็กน้อย ดีสิกระโดดไปหนึ่งคนจะได้รู้ไงไปกันเลย มีคนมารอมอยู่ตรงนี้เต็มเลยตอมอยู่ตรงนี้เต็มเลย ไม่มีใครกล้ากระโดดไปเลยไปซ้ายแล้วเอานะก็ไปขวาแล้วกันนะ เรารออยู่หลังๆเลยอะเพราะเรากลัวล่วงอะดิ ใช่เด็กน้อยเราสุดยอดไปเลยนะเนี่ยขวาล่ะเฮ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อนของจริงเราจะไปถึงเส้นชัยอะเขาไหมเนี่ยคงจะไปถึงในสักวันหนึ่งนั่นแหละไอ้กระจอกแน่นอนอยู่แล้วครับเตรียมตัวเลยฟื้นไปทางไหนต่อครับอ้าวมีคนกระโดดล่วงไปแล้วไงแล้วก็ไปทางซ้ายอะดิ ใช่ไหมเด็กน้อยดีกันเลยจัดไปครับมาทางซ้ายแล้วเตรียมตัวกระโดดไปทางขวากัน เตรียมตัวนะครับเฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้วยังไม่มีใครกล้ากระโดดตอนนี้ ฟื้บรอจังหวะก่อน รอ รออย่างใจเย็นแต่ไม่มีใครสักคนเลยไงที่จะกระโดดนำหน้าเราไปไง ใช่เด็กน้อยเราก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีนะ โดยการนำล่องไปก่อนหนึ่งคน แต่อีกอึดใจเดียวเราก็จะไปถึงเส้นชัยอยู่แล้วอะแต่ไม่มีใครกล้ากระโดดไปเลยอะ ใช่แล้วล่ะ เขาเขียนว่าอะไรเหรอไม่รู้เรา พิมพ์ด้วยดีกว่าเฮ้ยเขาไป เรานำไปด้วยครับขอบคุณครับที่อุตส่าห์นำทางไป เราพิมพ์มั่ง go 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 เลยเรียบร้อยไปทางซ้าย Go go แล้วทางไหนต่อครับฉันก็ไม่รู้เหมือนกันขอฉันคิดแป๊บหนึ่งนะฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกขอฉันโยนอะไรใส่กระจกหน่อยซิมีอะไรที่โยนได้ไหมขอโยนใส่กระจกหน่อยซิ เฮ้ยเอาเรื่องมีคนมาแล้วไปทางขวาก็กระโดดผิดอ้าวแล้วไปทางซ้ายมีคนเริ่มมากันเยอะแล้วไงตอนนี้ไงเขาเตรียมตัวไปกันแล้วโอเคไปทางซ้ายต่อโอเค ซ้ายครับจังหวะนี้แล้วต่อไปทางไหนครับ ต่อไปทางไหนครับผมขอไปด้วยคนนะครับอ้าวเข้าทางนี้ได้อะดิ ช้าเด็กน้อยแล้วก็ไปทางขวาโอ้ แย่แล้ว แย่แล้วตอนนี้แย่แล้ว แย่แล้วรู้แค่ว่าถ้าพ้นอันนี้ไป ก็ไปเป็นทางขวาแน่นอน แต่อันเนี้ยต่อไปจะเป็นทางขวาหรือทางซ้ายอะไม่มีใครนำร่องเลยเอ้ย ขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอึดใจเดียวทน รอเพื่อนเราจังหวะนี้เราจะไม่เสี่ยงชีวิตเด็ดขาดเพราะเรามาเกินครึ่งทางแล้วไง ใช่เด็กน้อยก็ไม่มีใครเสี่ยงชีวิตเหมือนกัน อ้าว อย่าบอกนะว่าจะต้องให้เรากระตุ้น go go เรา go go ก่อนบอก go go ก่อน go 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 เฮ้ย งงเลยทีนี้ go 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 ไม่มีใคร go go เรา go เองก็ได้ นี่ทางนี้ครับตามมา นี่มีคนตามเรามาแล้ว แล้วก็ ทางขวาเหรอ เมื่อกี้ทางซ้ายมันเป็นทางผิดพลาด เราไม่อยากเสี่ยงชีวิตเลยอะ ใช่ไหมเด็กน้อยแต่เราต้องเสี่ยงชีวิตไม่งั้นจะไม่มีการดำเนินหน้าต่อไปทางซ้ายละกัน นี่เลยเรานำเองเราจะเป็นผู้นำเองเพื่อน ได้เลยเด็กน้อยต่อไปตาฉันแล้วล่ะ ต่อไปก็ใครสักคนหนึ่งเอาสิ ไม่ใช่เราอ่ะไม่ใช่เราอ่ะ ทิ้งเวลาไปก่อนรอจังหวะให้คนข้างหลังเขาค่อยๆมาแล้วเราไปกันเลยดีกว่าละครับ Let's go วู้ฮู้ฟิว เดี๋ยวเวลาไปต่อแล้วเพื่อนๆ มาครับทางนี้แล้วต่อไปเป็นทางไหนครับเพื่อนนำทางได้เลยครับผมเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ ได้เลยเด็กน้อยแต่เราจะไปถึงเส้นชัยได้ยังไงในเมื่อเราไม่มีใครกล้าเลยล่ะนั่นน่ะสิโอ้โหตกลงไปคือการเสียชีวิตเลยอะดิตุยเย่เลยอะดิใช่ไหมเด็กน้อยเราจะทำไงดีล่ะแล้วเราขอมั่วด้วยวิชาสตีฟว่าทางไหนดีทางขวาเหรอเฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อน ทางขวาจริงด้วย ทางขวาเราใกล้ถึงแล้วไปต่อเลยเพื่อน go go ลุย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 ขอฉันคิดก่อนนะเด็กน้อย กระโดดป่าไปเป็นทางขวาแล้วกันนะเฮ้ยทางขวาเหรอเพื่อนไปสิเก่งจริงก็ไปสิเราไม่เก่งพอดิ ใช่ไหมเด็กน้อยไม่มีใครไปเลยล่ะ เราต้องเล่นเกมใจเย็นนะดิเกมเนี้ยมันเป็นเกมใจเย็นมาก ใช่เด็กน้อยนั้นเราขอเป็นผู้นำที่ดีแล้วกันทางนี้นี่ ทางนี้ครับตามมาสิเพื่อน ต่อไปเป็นทางไหนดีอะ ต่อไป เราโกโก้แล้วเรามาแล้วอะแต่ไม่มีใครนำร่องตามเรามาเลยอะ ต่อไปทางไหนครับเพื่อน ต่อไปทางไหนครับ ทางขวาไอ้โง่ทางขวาเชื่อก็โง่และทางซ้ายล่วงแล้วไง ใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องไปพิชิตด่านอื่นดีกว่านะด่านนี้เราเล่นมาพอแล้วล่ะไม่มีใครกล้าเดินต่อไปเลยเดี๋ยวเลยครับเราไปเล่นแบบ obby กันบ้างดีกว่านะครับทุกคนใช่แล้วล่ะลุยกันเลยดีกว่าด่าน obby กันบ้างดีกว่าได้เลยครับดีเลยเอาระดับง่ายก่อนจังหวะนี้ได้เงินมา250กระโดดแบบนี้ครับผมฟืบฟืบจึงจึงจึงได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ย obby อันนี้ได้เงินตั้ง250เนี่ย ใช่แล้วล่ะเราสามารถเอาไปซื้อของได้หรือเปล่ามาดูกัน ได้เลยครับนี่เลยฟืบซื้ออันนี้ได้ด้วยเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ใช้ตั้ง 5,000 แน่ ใช่แล้วล่ะต่อไปเล่นระดับปานกลางกันดีกว่าได้เลยครับระดับปานกลางทำอะไรแล้วเนี่ยอ๋อเป็นแบบนี้เหรอได้เลยฟืบปีนขึ้นข้างบนครับ ชึบโอ้โหตรงนี้เป็นทางเล็กอะดิใช่แล้วล่ะมันยากแบบนี้แหละไอ้กระจอกเตรียมไปดีๆได้เลยครับอูนเข้าซ้ายเข้าขวาทางตรงหรือว่าตรงนี้ต้องสุ่มหรือเปล่าไม่ต้องสุ่มกระโดดได้เลยโอเค ไม่ยากเท่าไหร่ระดับปานกลางก็ไม่ยากนะเนี่ยเราเคลียร์ได้สบายๆเลยล่ะ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยแล้วเนี่ยต่อไปไปเล่นระดับยากกันบ้างดีกว่านะครับระดับยากเป็นยังไงมาดูกันชึบชึบโอ้โหโอ้โหมีทางเดียวโอ้โหล่วงในที่สุดเราก็ล่วงระดับยากนี่เล่นยากมากเอาใหม่นะชึบชึบ ฮึบโอ้โหตนกระโดดยังไง ชึบแบบนี้ แบบนี้ ไม่ยากเท่าไหร่ เราออบบี้เราถนัดอยู่เราพอได้อยู่ ตรงนี้เป็นทางเล็กใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ตรงครับจังหวะนี้ตรงยาวๆตรงยาวๆครับวู้ฮู้สุดยอดไปเลยอย่างเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยด้วยกันเลยจัดไปครับเราเคลียร์มาได้รัวๆเลยต่อไปเล่นเกมอื่นบ้างเกมบันไดโท บันไดโทเล่นยังไงอ่ะอ๋อเป็นบันไดสายลุง ยิงขึ้นไปแบบนี้รัวๆครับใช่ไหมล่ะลุยกันเลยจัดไปนะไอ้กระจอกลุยกันยาวๆได้เลยครับอูนปีนขึ้นมาแบบนี้เลยอูนเวิร์อย่างเท่เลยบันไดจะสูงขนาดไหนนะเนี่ย โหอีกสูงเลยอะใช่แล้วล่ะเราต้องอย่าละสายตาไปจากตรงนี้ไม่งั้นจะล่วงได้นะ ได้เลยครับเตรียมตัวเลยชื่อเวิลถึงเส้นชัยแล้วสำเร็จแล้วด้วยอย่างเจ๋งสุดยอดไปเลยชนะเราทุกคนโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟีวู้ฮูเราได้เงินมาแล้วอย่างเจ๋งเลยวู้ฮู้